สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังหอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิจำนวน สี่ คน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพจำนวน ห้า คน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากทั้งสองมหาวิทยาลัย รวมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร เพื่อผลิตกำลังคน รองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศอาทิ หลักสูตรวิศวกรรมระบบราง หลักสูตรภาษาอังกฤษอุตสาหกรรมการบิน นอกจากนี้ยังได้ถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม รวมทั้งนำศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน อาทิ การส่งเสริมและสนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนสามารถบริหารจัดการกลุ่มเพื่อยกระดับการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรที่เป็นเอกลักษณ์ให้ได้มาตรฐานและมูลค่าเพิ่มตลอดจนพัฒนางานสู่ภาคอุตสาหกรรมด้วยการประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่จากฐานภูมิปัญญาและความต้องการของชุมชนสังคมซึ่งได้จดสิทธิบัตรเช่นเครื่องแหวกร่องต้นข้าวและเครื่องกำเนิดแสงจากไดโอดเปล่งแสงเพื่อการเจริญเติบโตของพืชควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์มัลติเซนเตอร์ อาร์ เอฟ ไอ ดี แบบฝังตัวเพื่อควบคุมการลดความชื้น ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ทางวิชาการทั้งภาคทฤษฎีและภาคการปฏิบัติในสายวิชาชีพที่ครบวงจรในสามกลุ่มความรู้ได้แก่กลุ่มการบริการจัดการ Management อาทิ การตลาดการจัดการธุรกิจการบินระบบสารสนเทศกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ Creative Industry ที่เป็นกลุ่มวิชาชีพเฉพาะด้านประกอบด้วยหลักสูตรทางด้านไลฟ์สไตล์และหลักสูตรด้านงานบริการเช่นสิ่งทอและแฟชั่นการถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยและกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์ Engineering อาทิอากาศยานอุตสาหการสำรวจอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตบางเขนทรงเปิดอาคารศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ หกสิบ พรรษาซึ่งสร้างขึ้นเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงได้รับการยกย่องเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา รวมถึงในโอกาสการสถาปนาคณะวิทยาศาสตร์ครบรอบ ห้าสิบ ปี โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมกับพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามจอพอประดับที่อาคาร โดยเป็นอาคารคู่สูง หก ชั้นและ สิบสอง ชั้น ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายในมีการออกแบบให้เป็นอาคารต้นแบบประหยัดพลังงานประกอบด้วยห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนรองรับงานปฏิบัติการค้นคว้าวิจัยและการจัดการประชุมสัมมนาตลอดจนการดำเนินงานอื่นๆของคณะวิทยาศาสตร์ในการส่งเสริมการผลิตบัณฑิตที่มีศักยภาพสูงมีความพร้อมในการทำงานและสร้างสรรค์คุณค่าให้เกิดประโยชน์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์นวัตกรรมวิทยาศาสตร์และการจัดการเทคโนโลยีที่รวบรวมผลงานด้านวิทยาศาสตร์ที่โดดเด่นของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แก่บุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมชุมชนและสังคมให้นำความรู้ไปเป็นแบบอย่างในการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการเกษตรอาหารพลังงานสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนต่อไป จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่สี่ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีผลงานดีเด่นเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หนึ่งคนมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะศึกษาศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาคณะพาณิชยนาวีนานาชาติคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการและคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมถึงคุณธรรมที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งคือความกตัญญูความกตัญญูนั้นหมายถึงความตระหนักรู้ถึงคุณความดีของบุคคลต่างๆและสิ่งต่างๆเป็นต้นว่าบิดามารดาและผู้ปกครองซึ่งให้ชีวิตและเลี้ยงดูมาครูบาอาจารย์ซึ่งถ่ายทอดสรรพวิชาและอบรมบ่มนิสัยสังคมและชาติบ้านเมืองซึ่งเป็นที่อยู่ที่อาศัยและประกอบอาชีพการงาน ผู้มีความกตัญญูรู้คุณย่อมปรารถนาที่จะตอบแทนคุณด้วยการประพฤติตนปฏิบัติงานแต่ในทางที่ดีที่ชอบก่อให้เกิดผลดีที่พึงประสงค์คือความเจริญมั่นคงทั้งในชีวิตและกิจการงานพร้อมทุกส่วน จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพิจารณาคุณค่าของความกตัญญูให้ทราบชัดแล้วตั้งใจปลูกฝังสร้างเสริมคุณธรรมข้อนี้ให้งอกงาม
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในการนี้ได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการยกระดับคุณภาพกระบวนการผลิตครูของคณะครุศาสตร์และคณะร่วมผลิตซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างบัณฑิตครูฐานสมรรถนะ โดยได้วิจัยศึกษาตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมกับคณบดีคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศในการกำหนดสมรรถนะครูศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงในทุกบริบทด้านการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด สมรรถนะหลักที่สามารถแตกย่อยเป็นสมรรถนะรายชั้นปีตลอดกระบวนการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยและการฝึกประสบการณ์วิชาชีพและสมรรถนะเฉพาะสาขาวิชาเอก นอกจากนี้ยังได้รับฟังแนวคิดการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการและคณะพยาบาลศาสตร์ และในช่วงบ่ายได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงโดยใช้ชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานหรือ Social Lab Based Multidisciplinary Active Learning ที่มุ่งสร้างนักศึกษาให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะการสื่อสารทักษะการประสานงานและทำงานเป็นทีมและทักษะความคิดสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ